สรุปมาตรการบัตรคนจนรอบใหม่เตรียมลงทะเบียนรับเงินคนละ 415 บาทเข้าบัตรคนจนวันไหนดูคลิปนี้บุ๋มมาแจ้งกำหนดการให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 9 มีนาคมปี 2566 ค่ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่กันนี้ด้วยนะคะใครได้รับสิทธิ์แล้วบ้างยืนยันตัวตนผ่านแล้วบ้างคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งสเต็ปต่อไปค่ะแต่ก่อนไปรับฟังนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะเราจะมาสรุปมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นั่นเองนะคะซึ่งรายละเอียดการดำเนินการมาตรการนะคะก็จะมีดังนี้นะเขาจะมีสวัสดิการค่าไฟฟ้ามาให้นะคะถ้าเกิดว่าใครใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนจะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีนะคะใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนโดยจะได้รับสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะแต่ถ้าหากว่าใช้ไฟฟ้าเกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าด้วยตนเองนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเกิน 315 บาทแม้แต่เขาเรียกอะไร25 สตางค์เนี่ยก็จะต้องจ่ายเองทั้งหมดนั่นเองนะคะ2นะคะเขาก็จะมีสวัสดิการค่าน้ำประปามาให้นะนั่นก็คือสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะกรณีที่ผู้มีบัตรใช้น้ำประปาเกิน100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนแต่ไม่เกิน315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนผู้มีบัตรจะยังคงได้รับการสนับสนุนวงเงิน100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนโดยจะต้องชำระส่วนที่เกิน100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนด้วยตนเองนั่นเองนะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่า เราใช้น้ำนะคะในเดือนนี้มันไม่เกิน315 บาทก็กระทรวงการคลังนั้นนะคะจะดำเนินชำระค่าน้ำประปาให้เรานั่นเองนะคะในวงเงินไม่เกิน315 บาทแต่ถ้าครัวเรือนไหนนะคะที่ใช้เกิน315 บาทก็จะต้องจ่ายเองนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะในรอบใหม่นี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับไฟฟ้าและค่าประปาแล้วนะคะก็คือตอนนี้ล่าสุดไม่ต้องสำรองจ่ายค่าบริการไปก่อนนะคะซึ่งเป็นการช่วยลดภาระแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะก็จะแตกต่างกับรอบก่อนๆนั่นเองค่ะผู้ที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะคะที่ประสงค์ที่จะมีการขอ รับการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนอย่างที่แจ้งหลายๆคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะหนึ่งเลยนะคะรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.หรือผ่านเว็บไซต์ของเขานะคะเบอร์ติดต่อก็คือ1130นะสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะส่วนใครที่อยู่ตจว.ค่ะก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นะคะหรือผ่านเว็บไซต์ของเขานะเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะเบอร์ติดต่อก็คือ1129นะคะ3ค่ะนั่นก็คือกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือกทรนะคะหรือผ่านเว็บไซต์ของเขานะคะเบอร์ติดต่อก็คือ 0868481284 นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์ค่าน้ำประปานั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะก็ไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้านครหลวงในเขตพื้นที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะหรือว่าเป็นเว็บไซต์ของเขานะเบอร์โทรติดต่อ1125ค่ะและสำหรับพี่ป้านาคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะให้ไปลงทะเบียนที่การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.นะคะหรือการประปาที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่นั่นเองค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ1662นั่นเองนะคะโดยผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติจะต้องยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี65แล้วสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าประปาได้ตั้งแต่วันที่15มีนาคม66เป็นต้นไปนะคะกับหน่วยงานที่เป็นผู้ให้บริการที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะอาศัยอยู่นั่นเองค่ะซึ่งหากลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.หรือว่ากฟผ.สำเร็จภายใน8เมษายน66นะคะเวลา 17 นาฬิกานะคะหรือลงทะเบียนกับกทร.สำเร็จภายใน20เมษายน66เป็นเวลา 17 นาฬิกาและหรือลงทะเบียนค่าน้ำประปาต่างๆนะคะกับกปน.หรือกปภ.สำเร็จภายใน 25 มีนาคม 6 เวลา 17 นาฬิกานะคะจะได้รับสิทธิ์ในเดือนแรกก็คือใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนเมษายน 66 นะคะก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองนั่นเองนะคะและสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายหลังวันและเวลาดังกล่าวเมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.หรือกฟผ.สำเร็จภายในวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนหรือลงทะเบียนกับกทร.สำเร็จภายในวันที่ 20 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะคะหรือว่าจะเป็นการลงค่าน้ำประปานะคะก็นั่นแหละสำเร็จภายในวันที่ 25 เวลา 17 นาฬิกานะคะของแต่ละเดือนจะสามารถได้รับสิทธิ์สำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไปก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่า ใครลงไวก็ได้รับสิทธิ์ไวได้รับเงินช่วยเหลือไวนะคะก็ได้รับการใช้ไฟฟ้าฟรีไวนะคะถ้าเกิดว่าใครลงช้าก็ได้รับสิทธิ์ช้าแล้วก็ไม่มีการย้อนหลังมาให้นั่นเองนะทั้งนี้สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้นะคะให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการในรอบใหม่นี้ในปี 60 และ 61 จะสามารถใช้สิทธิ์ในรอบใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนมีนาคม 66 เป็นเดือนสุดท้ายนะโดยสามารถนำใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ค้างชำระในช่วงที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการนี้นะคะไปชำระเพื่อขอเงินสนับสนุนได้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 66 นั่นเองนะคะและผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะคะสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ทุกคนนะคะแต่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขสวัสดิการของมาตรการนี้ด้วยนะคะที่กำหนดให้สวัสดิการแบบ1ครัวเรือนต่อ1เดือนนั่นเองนะคะต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสประจำบ้านค่ะซึ่งสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าได้เพียงผู้ให้บริการ1หน่วยงานอย่างเช่นเดียวกันกับค่าน้ำประปาที่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าบริการได้เพียงผู้ให้บริการ1หน่วยงานนะคะนั่นก็คือ1ครัวเรือนนะคะ1ครอบครัวสมมติว่าครอบครัวนี้ได้บัตรทั้งทุกคนนะคะได้2คนเนาะสมมติว่าแม่กับลุงเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันไงเขาได้บัตรคนละใบแล้วก็เป็น2ใบแต่เขาจะสามารถลงทะเบียนนะคะรับเงินช่วยเหลือตรงนี้แค่คนเดียวนั่นเองนะคะต่อเดือนต่อครัวเรือนนั่นเองเนาะก็ในรอบนี้จะไม่ได้เงินนะเขาจะให้เป็นในส่วนของจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้นั่นเองนะคะบิลมาปุ๊บเราไม่ต้องชำระนั่นเองนะย้ำนะคะผู้ที่อยากได้รับสิทธิ์นี้นะคะจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกๆคนนั่นเองนะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะหรือว่าใครฟังคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ